สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูสวนผักรอบๆบ้านนะคะ จะพาไปดูว่าพื้นที่ตรงนี้ปลูกอะไรบ้าง บ้านตรงนี้นะคะอยู่ที่สมุทรปราการนะคะ เนื้อที่อยู่ที่ 79 ตารางวา ก็มีบ้านเล็กๆหลังนึง แล้วก็สวนผักรอบบ้านก็จะปลูกตรงนี้เป็นมะเขือนะคะ มะเขือจะปลูกเยอะหน่อยค่ะ ปีนี้ให้ผลผลิตดี ลูกเต็มต้นเลยค่ะ จะมีมะเขือเปราะกับมะเขือไข่เต่านะคะ มะเขือไข่เต่าลูกจะน้อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดู เป็นอย่างนี้ค่ะ ลูกจะน้อยเดียว เอาไว้จิ้มกินกับน้ำพริกอะค่ะ ข้างๆนี้ก็เป็นแมงลัก หอมมาก เอาไว้เวลาไปกินกับขนมจีนน้ำยา หอม อันนี้เป็นชา เป็นต้นหม่อนนะคะ เอาไว้ทำชาใบหม่อน <coughs> ข้างหลังก็เป็นชะอม ด้านข้างเป็นกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมซุ้มนี้จะออกหน่อเยอะมาก หน่อเล็กๆเยอะมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้สั่งถังมาแล้วค่ะ จะทำจุลินทรีย์หน่อกล้วย อันนี้เครือนี้ก็เอาผ้าห่อไว้อยู่ มีสองเครือด้านข้าง ถัดมาก็เอาหน่อกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องมาไว้ตรงนี้หนึ่งต้นค่ะ กำลังโต อันนี้แปลงผัก มีผักบุ้ง แล้วก็ผักคะน้ากวางตุ้ง ตรงแปลงผักนี้จะใช้กระเบื้องนะคะ ตีขึ้นมา แล้วก็เอาดินปลูก เอาดินใส่ ทำให้พวกหนอน พวกหอยทากขึ้นมากินยากขึ้น <coughs> มะกรูด หอมมากอ่ะ น่าไปทำอบสมุนไพร เนี่ย รากเดินแล้ว ข้างๆก็เป็นมะระขี้นก มันขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย ลูกก็เลยไม่ค่อยใหญ่ น่ะ ก็ได้มาเก็บ เก็บทีก็เอาไว้ไปกินกับน้ำพริกค่ะ ส่วนใบเอาไว้กินกับลาบ อันนี้แปลงผักที่ถอนต้นไปหมดแล้ว นี่ตากดินให้แห้ง ตรงนี้นิดนึงนะคะ ปกติตรงนี้จะไม่มี ดินไม่มีหญ้าขึ้นเลยนะ แต่พอถมไปสักระยะหนึ่งก็หลายปีอยู่อะ หญ้ามันก็ขึ้นมาเอง อันนี้ก็คือให้ห่มดินเอาไว้อะดีมากๆเลย แล้วพอยาวก็ตัดตัดตัด ขึ้นทั่วสวนเลย อันนี้โซนหอมแบ่ง ปลูกในกล่องโฟม พริก พื้นที่ตรงนี้นะคะ ปกติแล้วก็ไม่ได้ปลูกอะไรเลย ดินจากที่ถมใหม่มันก็จะเป็นแห้งๆค่ะ ก็เลยไปขอเปลือกอ้อย จากร้านอ้อยคั้นน้ำเอามาห่ม เอาเปลือกมาห่มดินค่ะ พอมันแห้งแล้วก็จะมีใบไม้จากที่เราตัดสางจากข้างบนน่ะ ก็ทิ้งไว้ทับถมกันไปอ่ะ ห่ม ไปเรื่อยๆ มีต้นอ้อยแถมมาด้วย ขึ้นเองเฉยเลย นี่สะเดา สะเดานี่เพิ่งจะตัดกิ่งไปค่ะ ให้สูงมากไม่ได้ สูงมากแล้วเก็บยอดยาก เมื่อกี้เก็บยอดไปแล้วรอบหนึ่ง ด้านล่างตรงนี้ยาวไปถึงข้างหน้าเนี่ยจะเป็น โซนดอกกระเจียว ได้กินดอกไปแล้ว 2-3 รอบ ช่วงนี้หน้าฝนอ่ะ ยอดใหม่ก็แตกขึ้นมา มีดอกด้วย ส่วนด้านบน ก็เป็นถั่วพู ตอนนี้ยังไม่มีลูกนะ ออกมาแต่ใบ ข้างบนเป็นส้มโอทับทิมสยาม ออกลูกแล้วค่ะ ได้กินลูกหลายลูกแล้ว เดี๋ยว ข้างบน ตรงนี้จะเป็นโซนที่เอาไว้เก็บดินหมักปุ๋ยหมัก ปุ๋ยขี้วัวก็จะมาไว้ตรงบริเวณนี้ คอกนี้เคยทำเอาใบไม้มาทำมาหมักอะค่ะ เอามาถมถมถมกัน พวกผักสดผลไม้สด ก็คือพอหมักได้ปุ๋ยรอบนึงแล้ว ตอนนี้เอาไปใช้แล้วค่ะ ก็ยังไม่ได้ทำต่อแล้ว เพราะว่ามันเข้าหน้าฝน อันนี้ซุ้มกระบองเพชร อุ้ย ทำไรเนี่ย อันนี้พยุงได้มาจากมาบเอื้อง โตสูงเท่าเจ้าของแล้ว <coughs> เดี๋ยวว่าจะเอาไปปลูกที่วัดพระอาจารย์ ด้านนี้ อันนี้ไข่เปลือกไข่ เดี๋ยวต้องเอาไปตากแดด เอาไว้โรยรอบๆแปลงผัก ด้านล่างนี่ก็เป็นขี้วัว ขี้วัวแช่น้ำไว้เพื่อไล่แก๊สก่อน แช่สัก3วันอ่ะ 3วัน3น้ำ ขี้วัวนี่เอาไว้เปลี่ยน bedding ให้ไส้เดือน ข้างๆนี้จะเป็นไส้เดือน เลี้ยงไส้เดือนไว้ AF AF เดี๋ยวดูดิ เนี่ย ปุ๋ยร่อนได้แล้ว เนี่ย ลุยร่วนแล้ว ก็เอาขี้ไส้เดือนเอาไว้ใช้ เอาไว้ใส่ต้นกล้าผัก ช่วงที่กล้าผักกำลังโต เอาปุ๋ยไส้เดือนใส่ช่วงนั้นเลย มันทำให้ยืดเร็ว ข้างบ้าน อันนี้เป็นต้นพุทธรักษาญี่ปุ่นน่ะ ปลูกเอาไว้มันจะให้ร่ม อันนี้อะโวคาโด อะโวคาโดนี่เพาะเม็ดมาจาก เอาเม็ดที่ซื้อมาจากของโครงการหลวงเอามาเพาะเม็ดไว้ อันนี้เปลือกไข่ ถ้าใช้ไม่ทันก็ตำแล้วก็เก็บไว้ในขวดโหลแบบนี้ อันนี้ต้นพลูตอง เอาไว้กินกับลาบ เป็นทุกพืชสมุนไพร บำรุงร่างกาย อันนี้ก็มะพร้าวสับ กับ เอามาแช่น้ำ จะทำปุ๋ยหมัก จะหมักดิน อ่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกันบ้าง อันนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะ ได้ หน่อ มาจากโคกหนองนาตากับยายที่อุทัยธานี เอามาแค่10กว่าอันเอง แล้วก็เอามาปลูกไว้ คือมันแตกดีมาก แล้วก็ ทน เลี้ยงง่ายอ่ะ ปลูกแล้วก็โตของเขาเอง ส่วนใบแล้วก็พอยาวแล้วก็มาตัดมาทำปุ๋ยสด ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น พริก ปีนี้พริกออกยากมาก ด้านหน้านี้ยังไม่ออกดอกเลย ท้ายสุด สุดท้ายนี่ก็จะเป็น กล้วยมะลิอ่อง หน่อที่ว่าเอาไปปลูกข้างในก็คือเอามาจากต้นนี้แหละ นี่ต้นแม่ ยังไม่ออกปลีเลย อันนี้ ไม่รู้ข้าวพันธุ์อะไรอ่ะ มันขึ้นมาเอง มากับดินอ่ะ มากับฟาง ที่เราเอามาห่มฟาง อันนี้นิดนึงเนาะ เพราะว่าเวลาที่เราห่มฟางเสร็จแล้วอ่ะ พวกเปลือกผลไม้ อย่างเช่นแตงโมที่กินแล้วเนี่ย มันจะมีเม็ดมา เราก็จะเอามาห่ม ข้างล่างด้วย เสร็จแล้วพอต้นแตงโมขึ้นมาแล้ว เราก็จะได้กิน ตรงนี้อีก